รถเร็ว 170 นะครับยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะ
รถเร็ว
มี JR มาด้วยนะ
ชุมทางตลิ่งชันนะคะ
170 มาอย่างแรงเลยนะ วันนี้ใช้ QSY หมายเลข
14
QSY 5214 นะ
มีปัญหาอะไรอ่ะ ไฟเขียวแล้วก็จอด
รออะไรไม่รู้
อ๋อไฟแดง อยากแข่งอยากแข่ง
เอออยากแข่ง เอ้ยมันชะลอเฉยๆอะ
ควันขึ้นเลยอะ ไม่มาจบไปเดียวพอ มาแล้ว ยังเหลืออยู่เนี่ยท้ายอ่ะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวจะสถานีบางบำรุและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีถัดไปนะ แล้วก็ผ่านป้ายอยู่บนบางซ่อนนะ
สถานี
เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นสายสีแดงด้วยไอ้เจ้าเหรียญนี่กันนะ